สวัสดีครับ อยู่กับปั๊บ paikapupp ครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพยังไง ให้คมชัดที่สุดนะครับ โดยการแบ่งหัวข้อออกเป็น 3 หัวข้อหลักๆ หัวข้อแรกก็คือการปรับที่ตัวเรานะครับ หัวข้อที่ 2 คือการตั้งค่ากล้อง แล้วก็หัวข้อที่ 3 คือการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าแต่ละหัวข้อจะมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างไปครับ เพื่อนๆหลายๆคนที่ เริ่มถ่ายรูปหรือว่าเริ่มใช้กล้องอย่างจริงจังน่าจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมบางครั้งเราถ่ายมาแล้วภาพมันไม่คมมันไม่ชัดเลย วันนี้จะมาชวนคุยแล้วก็มาเล่าให้ฟังครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือมีสาเหตุอะไรได้บ้าง หรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตรงไหนได้บ้างเพื่อให้ได้ภาพที่คมชัดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณร้านกล้องสีชมพูครับ Zoom Camera นะครับที่เอื้ออุปกรณ์ให้ผมได้ทดลองใช้ ใครกำลังหาอุปกรณ์นะครับหรือหาไอเดียในการซื้ออุปกรณ์ก็ลองเข้าไปดูได้ครับที่ www.zoomcamera.net ประเด็นแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับการจับถือแล้วก็กดชัตเตอร์ อันนี้ก็ต้องบอกว่าการจับถือด้วยตัวกล้องเองนะครับ มันก็จะมีหลายรูปแบบเนาะ ตัวกล้องที่เป็นมือถือนะครับ ตัวกล้องที่เป็นกล้อง compact ตัวกล้องที่เป็นทรง range finder คือไม่มีกระโหลกด้านบน ขนาดก็จะเล็กหน่อย หรือกล้องที่เป็น full size เป็น mirrorless เป็น DSLR ที่เป็น full size มีกระโหลกด้านบน นะครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งการจับถืออาจจะมีความคล้ายคลึงกัน ประเด็นแรกการจับกล้องนะครับ มือขวาจับที่ตัว grip นะครับ นิ้วชี้รอที่ชัตเตอร์ ไม่ต้องเกร็งจับสบายๆ ส่วนมือซ้าย ประคองที่เลนส์ นะครับ โดยท่าทางประมาณคือมือขวาขึ้นมานะครับ จับตัวกล้อง มือซ้ายประคองที่เลนส์ถ้าเลนส์สั้นจับใกล้ ถ้าเลนส์ยาวจับไกลหน่อย เพื่อให้มัน balance น้ำหนักไม่คว่ำหน้าหรือว่าหงายหลัง แล้วเราจะมีความมั่นคงประมาณหนึ่งกับการจับถือกล้อง เรื่องต่อมาครับ เรื่องการกดชัตเตอร์ อย่างที่รู้ว่าตัวชัตเตอร์ของกล้อง ถ้าเป็นกล้องเนาะมันจะมี2 step step แรกกดครึ่งหนึ่งเพื่อล็อกโฟกัส แล้วกดสุดเพื่อถ่าย นะครับทีนี้ลองนึกดูว่าเวลาถ่ายภาพ นะครับถ้าเรากดแรงเกินเกิดอะไรขึ้นครับ กล้องมันจะมีอาการกระดกหรือ shake หรือสั่น นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาพ ลดความคมชัดลง เป็นไปได้ นะเพราะฉะนั้นการกดชัตเตอร์ มือจับนิ้วกดลงมาเบาๆ เนาะกดครึ่งหนึ่งล็อกกดครึ่งสุดนะเพื่อถ่ายลองฝึกกันดูครับ ถ้าเกิดว่ากดแรงปุ๊บกล้องมันกระดก อันนี้เป็นใส่ในภาพสั่นไหวได้ ต่อมาครับ อันนี้ปรับที่ตัวเราเหมือนกัน เนาะการเลือกสภาพแสง นะครับเวลาเราไปถ่ายข้างนอก ถ้าแสงดี นะฮะเราก็จะสามารถดัน speed shutter ขึ้นสูงๆได้เนาะแต่ถ้าแสงมันน้อย speed shutter จะต่ำ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราเลือกสภาพแสงละ นะว่าเราจะเลือกแบบไหน แต่ถ้าเลือกไม่ได้เดี๋ยวจะยกไปข้อถัดไป นะครับเลือกอุปกรณ์เรื่องอะไรก็ว่ากัน แต่ถ้าเราเลือกได้ เนาะเลือกตรงที่แสงลงแสงตกเพื่อให้ตัวแบบเนี่ยมีความคมชัดแล้วก็แสงอ่ะเป็นตัวช่วยสำคัญมากๆให้ภาพมีความคม มีความชัด แล้วก็ค่าต่างๆในตัวกล้องไม่โหดร้ายจนเกินไปนัก อันนี้ลองดูครับในเรื่องของการปรับที่ตัวเราเองก่อน ต่อมาครับเรื่องของการตั้งค่าในตัวกล้อง นะครับอันนี้มีผลสำคัญอีกเหมือนกัน ข้อแรกเลยครับเรื่องการปรับตั้งโฟกัส โฟกัสหลักๆที่ใช้จะมีอยู่ 2 แบบ คือ 1 เป็น Single Shot นะครับเวลากดล็อกเครื่องหนึ่งปุ๊บมันจะดังปิ๊บนะครับคือล็อกโฟกัสอยู่ตรงนั้นแล้ว ทีนี้ไม่ว่าแบบจะเคลื่อนไปไหน โฟกัสจะอยู่ที่เดิมโฟกัสจะไม่ตามแบบ นะครับอันนี้สำหรับถ่าย portrait ถ่ายนิ่งๆ หรืออะไรเงี้ยได้ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบที่มีการเคลื่อนไหว ผมแนะนำให้เป็นโฟกัสแบบ tracking หรือ continuous focus นะครับถ้าเป็นของ Canon น่าจะเรียก AI Servo ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าของ Sony จะเป็นตัวโฟกัสที่จะตามแบบไปเรื่อยๆ นะเป็น continuous focus เนาะอันนี้ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าเป็น continuous ไม่ว่าแบบจะเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาเข้าหน้าถอยหลังโฟกัสจะตามติดตลอดทำให้ไม่หลุดโฟกัส ภาพที่ได้จะมีความคมชัด คุณภาพดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะตอนนั้น เนาะเพราะว่าต้องงี้ครับ บางคนเนี่ยใช้เป็น single shot focus นะหรือโฟกัสทีเดียวปุ๊บให้มันอยู่เลย แต่เกิดว่า ตัวเราโยกเข้าไปข้างหน้านิดนึง แบบโยกไปข้างหน้านิดนึง แล้วเราใช้รูรับแสงกว้างๆอย่างเช่น f 1.4 f 1.8 ซึ่งระยะชัดนะครับ มันบางมากอยู่แล้ว เราขยับนิดเดียวอ่ะอาจจะหลุดจุดโฟกัสไปเลยก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ใช้เป็น continuous จะดีกว่านะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นแบบที่อาจจะไม่ได้นิ่งมาก สมมุติถ้าเราตั้งขาตั้ง ถ่ายสินค้า อันนี้มันนิ่งทั้งกล้องนิ่งทั้งแบบเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีปัญหาเรื่องการแบบขยับเขยื้อนโฟกัส นะครับ อันนี้ก็ไปเลือกใช้กันดูว่าแบบไหนที่น่าจะเหมาะสมกับเพื่อนๆมากกว่ากันนะครับ ต่อมาครับเรื่องของ ISO ก็มีผลเหมือนกันนะครับ อย่างที่เคยบอกว่าถ้าเป็น ISO ที่เร่งสูง 25,600 หรือ 51,400 หรืออะไรเงี้ย พอใช้ ISO สูงๆ สัญญาณรบกวนจะเยอะ ความคมชัดของภาพก็จะลดลง บางทีสีก็จะแปลกๆเพี้ยนๆไปด้วยเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องปรับตั้งให้ ISO เนี่ยต่ำสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อคง คุณภาพความคมชัดของภาพไว้ นะครับ อย่างเช่นที่ผมเคยทำคลิปอธิบายไปเรื่องของ Memory Recall เนาะ การถ่ายนกเราตั้งชัตเตอร์ที่ 3,200 5,000 หรืออะไรเงี้ย ISO มันวิ่งไปสูง แต่พอถ่ายนกเกาะนิ่งๆครับใช้ 50 1:50 อย่างเงี้ยเราก็ถ่ายได้ละ ISO ก็จะต่ำลงมาภาพก็จะใสเคลียร์มากขึ้น อันนี้ลองปรับใช้กันดูนะครับ ISO มีผลมากๆ เพราะฉะนั้นในการตั้งค่าลองดูครับว่าเราตั้ง auto แล้วตั้งเป็นช่วง ISO ไว้หรือเปล่า เราลองดูว่าแค่ไหนที่เรารับได้ อย่างของผมเนี่ยผมตั้ง 100 ถึงประมาณ 20,000 ผมว่าผมโอเคกับค่าประมาณนี้ นะครับผมได้นะครับหรือถ้าบางภาพที่มันจำเป็นจริงๆบางช่วงจำเป็นจริงๆเร่งไปถึง 50,000 ก็เป็นไปได้อันนี้ลองดูครับว่าเพื่อนๆรับได้ประมาณขนาดไหนภาพซีเรียสหรือเปล่าต้องได้ภาพหรือต้องได้สวยที่สุดอันนี้ต้องลองเลือกกันดูว่าจะเอาแบบไหนสำหรับการตั้งค่า ISO นะครับต่อมาเรื่องของรูรับแสง นะ การเลือกซื้อเลนส์มีหลายประเภทนะครับอย่างผมยกตัวอย่างของ Sony ละกัน Sony ก็จะมีเลนส์เกรดธรรมดาเนาะมี G มี GM นะครับมี Zeiss มี Batis มีอะไรอีกหลายแบรนด์ที่เป็นในเครือของ Sony นะครับในกลุ่มของเลนส์ Sony ก็แต่ละตัวเลนส์แต่ละตัวนะครับแต่ละระยะก็จะมี character เลนส์ที่แตกต่างกัน นะครับถ้าพูดถึงตัว Top of the Line ของเขาเลยของ Sony ก็จะต้องเป็น GM หรือว่า G Master ซึ่งหลายๆตัวเขาก็จะเคลมว่าความคมชัด มากตั้งแต่รูรับแสงกว้างสุด นะครับถ้าดูจาก MTF chart ก็จะเห็นว่าความคมมันจะวิ่งติดข้างบนมาตลอดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นรูรับแสงเท่าไหร่แล้วค่อยไปตกช่วงปลายๆหรืออะไรเงี้ยอันนี้แล้วแต่ เนาะแต่ทีนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้เลนส์เกรดโปรล่ะ เราใช้เลนส์เกรด G หรือเกรดธรรมดา นะครับการที่จะทำให้ภาพคมชัดมากยิ่งขึ้น ผมแนะนำให้เราหรี่รูรับแสงลง จากค่ากว้างสุดที่ได้ อย่างเช่นเรามีค่า f4 24 105 f4 GOSS เนาะสมมุติยกตัวอย่างเลนส์ตัวนี้นะครับถ้าเราอยากได้ภาพที่ดูคม ชัดแล้วก็คมทั้งภาพมากยิ่งขึ้น เราอาจจะต้องปรับลดค่ารูรับแสงลงจาก 4 ไปเป็น 5.6 หรือไปเป็น 8 เท่าที่ผมลองใช้มานะครับผมโอเคที่ F8 เดินถ่ายเราไม่ได้ต้องหวังละลายหลังแล้วแหละจังหวะนั้นเราอยากได้ภาพที่มันให้มันคมชัดทั้งภาพนะครับ ผมก็จะปรับไปเป็นที่ F8 เพราะถ้าใช้ที่ F4 ถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดในหลายๆตัวอยู่อย่างเช่นความคมชัดที่สุดอยู่แค่เฉพาะกลางภาพ ขอบภาพอาจจะซอฟลงความคมชัดลดลงหรือแม้กระทั่งเลนส์บางตัวครับกลางภาพเองก็ตามทีถ้าหรี่รูรับแสงไปสัก1หรือ2 stop มันจะได้ความคมที่มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ว่าโหอยากได้คมมากๆไปเลย 11 f11 f13 f16 อะไรเงี้ยเลนส์บางตัวครับถ้าเราหรี่รูรับแสงมากๆนะครับแทนที่จะคมมันก็จะ soft ลงเช่นเดียวกัน อันนี้ต้องลองดูว่าเพื่อนใช้เลนส์ตัวไหนแล้วก็ ปรับค่าตรงไหนที่น่าจะ ถูกใจเราหรือว่าเราชอบที่บางคนอยากได้คมมากๆลองดูแต่ถ้าในประเด็นนี้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความคมขนาดนั้น นะครับหรือหลายๆครั้งผมก็สมมติผมใช้เลนส์24 105ผมก็ f4 นะครับไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเนาะในเรื่องความคมซึ่ง ถามว่ามันได้เปรียบไหมมัน ก็ดีแหละถ้าถ่ายมาแล้วมันคมมันมีข้อได้เปรียบหลายๆอย่างแต่ในบางสถานการณ์จะให้ไปหรี่รูรับแสงถึง f8 มันก็เป็นไปไม่ได้ครับอันนี้ก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์ด้วยเหมือนกันแล้วก็ลองไปเลือกใช้ดู แล้วก็ต่อมาครับเรื่องระบบ กันสั่นเนาะบางคนถ่ายภาพนะครับใช้ speed shutter ไม่สัมพันธ์กับระยะเลนส์ เนาะอย่างเช่นยกตัวอย่างการตั้งค่าตัว speed shutter นะครับเขาก็จะถ้าเอาหลักง่ายๆเลยเนาะเขาจะดูที่ทางยาวโฟกัสหรือทางยาวเลนส์อย่างเช่น เลนส์85 มิล ก็จะใช้ speed shutter ที่1/80 หรือ1/100 เป็นอย่างน้อย ประมาณนั้นเพื่อให้มันครอบคลุม ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะใช้ speed shutter ที่มันต่ำกว่านั้นล่ะเป็นไปได้ไหมก็ต้องบอกว่าบางคนหรือหลายๆคนนะครับการจับถือค่อนข้างมั่นคงแล้วก็นิ่งเพราะฉะนั้นเขาสามารถถือต่ำกว่านั้นได้ แต่นะครับแต่ทั้งเลนส์แล้วก็กล้องเขาก็มีตัวช่วยออกมานั่นก็คือตัวระบบกันสั่นนั่นเอง ถามว่าระบบกันสั่นหรือป้องกันภาพสั่นไหวคืออะไร นะครับมันเป็นตัวระบบทั้ง mechanic แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์อยู่ในกล้องและในเลนส์ นะครับสมมุติว่าเราถ่ายภาพที่1ต่อ80 1ต่อ100บนเลนส์85 มิล เราถ่ายได้ภาพคมชัดดี แต่จังหวะนั้นแสงไม่พอแล้วเราอยากลด speed shutter ลง เหลือ1ต่อ50 1ต่อ20นะครับเราถ่ายออกมาไม่ชัดละ เพราะเกิดการสั่นไหวหรือการ shake ด้วยตัวกล้องด้วยตัวเลนส์เพราะฉะนั้นพอมีตัวกันสั่นเข้ามามันจะช่วยชดเชยค่าตรงนี้ให้ นะครับในตัวเลนส์มันจะมีระบบที่แบบคอยชดเชยเรื่องการสั่นไหวให้ อย่างที่เขาคุยกันว่ากันสั่น2 stop กันสั่น4 stop กันสั่น 5.5 stop อันนี้ลองดูทั้งในกล้องและในเลนส์หลายตัวก็มีระบบนี้อยู่แต่ว่า มันอยู่ที่การเปิดใช้งานนะครับมันมีหลายเลเวลของตัวระบบกันสั่น อย่างเช่นของ Sony ที่ผมใช้ Alpha 7 Mark IV นะครับมันจะมีการสั่นแบบ Standard แล้วก็การสั่นแบบ Active เนาะแต่ถ้าเป็น Sony E1 มีอีกตัวหนึ่งคือเป็น Dynamic Active คือขั้นกว่าขึ้นไปอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการใช้กันสั่นพวกนี้ กล้องมันจะ crop ภาพเข้าไป เนื่องจากว่าเวลาทำระบบกันสั่นด้วยซอฟต์แวร์ด้วย mechanic ด้วยมันต้องการ crop ภาพเข้าไปเพื่อชดเชยส่วนที่มีการสั่นไหว นะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมถ่ายอยู่ด้วยเลนส์ด้วยไฟล์วิดีโอเนาะกว้างประมาณนี้นะครับถ้าผมปรับไปเป็นตัวระบบกันสั่นที่มัน active กว่านี้มันก็จะ crop แคบเข้ามาอาจจะอยู่แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะ crop หายเข้าไปอย่างที่บางคนเขาบอกว่ามัน crop 1.1 crop 1.6 หรืออะไรเงี้ยครับมันคล้ายๆกับตัว APS-C แหละครับมันก็จะ crop ภาพเข้าไปเพื่อทำกันสั่นด้วย เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเลือกใช้กันนิดหนึ่งแล้วก็เรื่องระบบกันสั่นครับอย่างในกล้องเนี่ยมันก็มีพวกที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วเนาะแต่พอเป็นในเลนส์นะครับมันก็จะมีหลักๆ 2-3 ระบบเช่นเดียวกัน อย่างแรกคือการปิดกันสั่น นะครับแล้วก็หมายเลข1ส่วนมากจะเป็นการกันสั่นทั้ง4แกนทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน ตรงนี้ทำกันสั่นทุกแกนเลย นะครับทีนี้ตัวที่2มันจะเป็นการทำกันสั่นเฉพาะแนวตั้งอย่างเดียว ถามว่าอันนี้เอาไปทำอะไรนะครับก็เวลาการถ่ายนกเราจะแพนตามนกถูกไหมครับ เพราะนั้นมันจะไม่ทำกันสั่นในแนวนอนมันจะทำกันสั่นในแนวตั้ง เพื่อให้เราแพนนกได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดกันสั่นหมายเลขหนึ่งที่มันกันทั้ง4แกนแล้วไปแพนถ่ายนกนะครับตัวระบบของกล้องกับของเลนส์เนี่ยมันจะพยายามทำภาพให้อยู่นิ่ง นึกออกไหมครับให้อยู่นิ่งเหมือนเป็นการกันสั่นทำให้ภาพมีโอกาสที่จะสั่นไหวหรือเบลอได้เพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ให้ถูกนะครับว่าเราจะเอาไปใช้สถานการณ์แบบไหน ถ้าตั้งถ่ายคนถ่ายทั่วไปถ่ายวิวเปิดกันสั่นปกตินะครับทั้ง4แกน แต่ถ้าเป็นการ panning นะครับก็เปิดเบอร์2เฉพาะแนวตั้งแนวนอนเท่านั้นนะครับ ผิดเฉพาะแนวตั้งเท่านั้นแนวนอนไม่ต้องกันนะครับปล่อยให้เป็นตัวแพนไปเนาะแล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งบางคนบอกว่าถ้าเราใช้บนขาตั้งกล้อง ภาพมันนิ่งอยู่แล้วเราไม่ต้องเปิดกันสั่นก็ได้อ่ะอันนี้ก็ไปลองดูกันว่ายังไงแต่ผมจะเปิดทิ้งไว้นะครับเพราะว่าบางครั้งเวลาเราไปตั้งกล้องถ่ายวิวถ่ายมีลมพัดมีอะไรเงี้ยมันมีการสั่นไหวได้นิดหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นตัวกันสั่นตัวนี้มันก็อาจจะช่วยชดเชยตรงนั้นได้อันนี้ก็ลองดูครับอันนี้แล้วแต่ถนัดกันแล้วก็แล้วแต่การเลือกใช้ทีนี้ต่อมาครับเรื่องให้ภาพคมชัดที่สุดสมมุติเราถ่ายวิวหรือถ่ายอะไรก็ตามที่อยู่นิ่งๆนะครับเราใช้ขาตั้งให้กล้องนิ่งที่สุด นะครับถึงแม้เราจะลาก speed shutter ที่นานกว่าปกติอย่างเช่น เราอยากถ่ายในช่วงที่แสงโพเพแสงกลางคืนหรือมืดหน่อย นะถ่ายดาวก็ได้ เราจะต้องตั้งอาจจะแบบ20 วิ 30 วิซึ่ง speed shutter ประมาณนี้ครับเราไม่สามารถถือให้มันนิ่งได้อยู่ละมันไม่มีทาง มันจะต้องใช้ขาตั้งกล้องเข้ามาช่วย เนาะเพื่อให้มันนิ่งแล้วก็ภาพคมชัดมากที่สุด หรือถ้าเร็วขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นการถ่ายพลุ นะครับ1ดอกที่พลุมันยิงปุ้งขึ้นมาแล้วแตกเราอาจจะตั้งประมาณสัก5 วิ 10 วิประมาณนั้นซึ่งมันถือด้วยมือไม่ได้ เราต้องใช้ขาตั้งอยู่แล้วครับตรงนี้เนาะอันนี้ก็เลือกใช้ให้ถูกประเภท แล้วก็หัวข้อที่3ครับเรื่องการเปลี่ยนอุปกรณ์ เนาะอย่างข้อแรกเนี่ยเรื่องการปรับตั้งที่ตัวเราการเปลี่ยนที่ตัวเราการฝึกที่ตัวเรานะครับ อย่างที่2คือการตั้งค่าในตัวกล้องต่างๆในตัวกล้องในตัวเลนส์อุปกรณ์เสริมนะครับทีนี้ข้อที่3สมมติว่าเราปรับหมดแล้ว นะครับทีนี้ข้อสุดท้ายคือการใช้เงินแก้ปัญหาก็ต้องบอกว่า อุปกรณ์ทุกตัวไม่มีตัวไหนที่ดีที่สุดและตอบได้ทุกโจทย์ต้องบอกอย่างนี้ก่อน เนาะอุปกรณ์แต่ละตัวก็จะมีข้อดีข้อเด่นของตัวเอง ให้ได้ใช้งานกัน นะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างสมมติว่ามีกล้อง2ตัว Sony A1 กับ Alpha 7 Mark IV ถ้าเอาไปถ่ายนกถ่าย action sport ถ่ายกีฬา A1 ชนะแน่นอน ถูกไหมครับ แต่ถ้าเอามาเดิน vlog นะครับผมว่าบางคนอาจจะต้องมอง Alpha 7 Mark IV นะ เพราะอะไร เพราะ A1 จอ flip ไม่ได้นะครับ แต่ Alpha 7 Mark IV จอ flip มาได้ ถึงแม้ว่า A1 จะถ่ายวิดีโอความละเอียดได้ดีกว่าเยอะกว่า แต่ในการใช้งานมันก็มีข้อดีข้อเสียที่ต้องเวชกันดูว่าเราใช้งานแบบไหน แต่ผมว่าประเด็นหนึ่งหลักๆเลยคือเรื่องจอนี่แหละ เพราะว่าถ้าเราถ่ายตัวเองอะแล้วเรามองเห็นจอด้วยอะมันช่วยได้เยอะมากๆนะครับ A1 มันได้แค่แบบทิวขึ้นทิวลงมัน flip ออกมาไม่ได้เนาะอันนี้คือข้อแตกต่างก็ลองเลือกดูว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ แบบไหนจะตอบโจทย์ของเรามากที่สุดนะถ้าถ่ายนก A1 ชนะแน่นอน นะแต่ถ้าเดิน vlog ก็ แล้วแต่คนถนัดครับอย่างของผมเนี่ยถ้าใช้ถ่ายคลิปตัวเองเหมือนตัวเนี้ยผมใช้ Alpha 7 Mark IV อย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่าจะตอบโจทย์มากกว่า A1 เนาะเพราะไม่ได้ต้องใช้ speed shutter สูงๆหรือไฟล์วิดีโอใหญ่ๆอันนั้นไม่จำเป็น เรื่องต่อมาเรื่องเลนส์ผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบไป ตอนนั้นเป็น Sigma 500 f 5.6 DG DN OS Sport นะครับเปรียบเทียบกับ Sony FE 400 f 2.8 GM ราคา 400 GM 400,000 กว่าบาท ราคาของ Sigma ประมาณ 130,000 ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ 3 เท่ากว่าๆทีนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องทั่วๆไปเลยมา f 2.8 เนาะกับ f 5.6 มันชัดมากเลยว่าตัวไหนที่มันน่าจะตอบโจทย์ได้มากกว่ากันเนาะ แต่อย่าลืมครับสมมุติว่าถ้า เราจะเข้าป่า เนาะเดินเยอะๆไม่ต้องเข้าป่าก็ได้ไปไหนก็ได้ที่เราต้องแบกกล้องแบกเลนส์แล้วเดินเยอะๆน้ำหนักมีผลถูกไหมครับ แล้วถ้าเรารู้ว่าเราไม่ได้ไปในที่ที่มืดหรือว่าแสงน้อยมากอะ แล้วเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเราอยากจะเบาตัว นะครับตัว Sigma 500 f 5.6 DGDN OS Sport ตัวนั้นอาจจะตอบโจทย์มากกว่าก็ได้นะครับเพราะน้ำหนักเป็นแค่ 1.35 เท่านั้นเอง ในขณะที่ 400 GM ถามว่าคุณภาพดีไหมคุณภาพดี รูปแสง 2.8 น้ำหนัก 2.9 โลนะครับ ต่างกันเยอะนะ ต่างกันเยอะเลยทีเดียวผมเคยถือเดินทางไกลประมาณหนึ่งก็รู้สึกได้ผู้ชายตัวใหญ่อย่างผมนี่แหละ <laughs> อาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่แต่ว่าก็รู้สึกได้ถึงน้ำหนักแล้วก็ขนาดของมันนะครับที่บางทีเราก็อยากจะเอ้ยแบบ วางสักแป๊บหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องลองดูอันนี้คือข้อแตกต่างเนาะแต่ถ้าเราไปนั่งถ่าย ในที่ที่แสงน้อย แสงสภาพแสงโหดร้ายเลยอ่ะอันนี้แน่นอนครับ400 GM 2.8 f 2.8 ตัวเนี้ยมันตอบโจทย์ได้ดีกว่าอยู่ละถูกไหมครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นเลนส์แต่ละตัวมันก็จะมีข้อดีข้อเด่นที่ต่างกันนี่ไม่พูดเรื่องราคาเลยนะที่ต่างเกือบ3เท่าน้ำหนัก 1.3 กับ 2.9 นะครับแต่รูรับแสงก็ต้องยอมรับว่า 2.8 เนาะกับ 5.6 นะครับแต่ถ้าถามเรื่องความคมเรื่องคุณภาพถ้าแสงพอทั้งคู่ผมว่า ก็ถือว่าดีทั้งคู่คุ้มค่าคุ้มราคา นะเพราะว่าเขาก็แหมเนาะคนละทางก็ลองดูครับ อันนี้ก็เป็นข้อเปรียบเทียบให้ดูว่ามันไม่มีอุปกรณ์ตัวไหนที่ตอบได้ทุกโจทย์หรอก มันมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกัน แต่ถ้าเพื่อนๆมีงบพอนะครับ ใช้เงินแก้ปัญหาได้ ไปเลยครับ อันนี้แนะนำมากๆ สมมุติถ้าเราจะถ่ายที่แสงน้อย เรามีเลนส์ f4 f5.6 เนี้ย เราก็อาจจะไม่พอถูกไหมครับ แต่ถ้าเราใช้ 2.8 Speed Shutter ISO มันลดลงได้เยอะ มันก็ช่วยได้ หรือจะถือกล้องนะครับ แล้วถือเลนส์แล้วอ่ะซื้อขาตั้ง ดีๆเบาๆสักตัวหนึ่งอย่างเช่นของเฮปิ นะครับ ตัวนั้นเราน้ำหนักได้เยอะมากๆ แล้วก็พับแล้วเล็กเบามากๆโลกว่าเหมือนกัน อันนั้นก็สบายๆครับใช้เงินแก้ปัญหาซื้อได้มีขาตั้งตั้งรอถ่ายคมกริบ ทีนี้ต่อมาอีกหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างของตัวกล้องนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น Alpha 7 Mark IV กับ Alpha 7 C Mark II สองตัวนี้ออกมาเหมือนพี่น้องแหละนะครับ ถ้าด้วย shutter speed ที่ทำได้สูงสุดคือ1ส่วน8,000 เท่ากันเพียงแต่ว่าของ Alpha 7 Mark IV จะเป็น Mechanical 1ส่วน8,000 ได้ แต่ถ้าเป็น Alpha 7 C II นะครับ1ส่วน8,000 ต้องเป็น Electronic Shutter ทีนี้ 2 ตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไง ก็ต้องบอกว่า Electronic Shutter จะทำให้ภาพเกิด Rolling Shutter Effect มากกว่า นะครับอย่างตัวผมถ่ายนกถ่ายภาพเคลื่อนไหวมีการแพน จะยิ่งเห็นชัดในกรณีของ Rolling Shutter Effect ภาพจะยืดออก บางครั้งถ่ายนกกลายเป็นปลาหมึกก็มี นะครับ อันนี้มันคือ Rolling Shutter Effect ซึ่งเราหลีกเลี่ยงได้โดยการปรับไปเป็น Mechanical Shutter แต่ทำยังไงล่ะ ของ Alpha 7 C2 มีแค่1ส่วน4,000 ของ Alpha 7 Mark IV มี1ส่วน8,000ใช่ไหมครับ แล้วการถ่ายนกบางครั้ง ถ้าเราถ่ายนกตัวเล็กๆ มันจะยิ่งมีความเร็วมาก เราจะต้องใช้ speed shutter ที่สูงขึ้น1ส่วน5,000 1ส่วน6,400อันนี้ต้องใช้ แต่มันไม่มี เห็นไหมครับ อันนี้คือการใช้เงินแก้ปัญหาหรือการ อัพอุปกรณ์นะครับ การปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับภาพที่เราต้องการจะไปถ่าย แต่ถ้าถามว่าเราเดินเล่นในเมือง ชิลๆถ่าย street เบาๆ เล็กๆนะครับ Alpha 7 C2 ตอบโจทย์มากกว่าอยู่ละ เห็นไหมครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันของกล้องแต่ละตัวเนาะ อันนี้ลองไป พิจารณาตัดสินใจกันดู แต่ถ้ายังคิดไม่ตกนะครับ ไม่รู้จะยังไงดีก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันก็ได้ครับ จะได้ลองดูว่าติดอะไรยังไงตรงไหนแล้วเรามาคุยกัน
แล้วก็ใครที่เริ่มใช้กล้องแล้วแต่ยังงงๆกับการปรับตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็ตอนนี้ผมเปิดสอนแบบตัวต่อตัวเนาะก็คือพาไปเดินเล่น อย่างเช่นเดินเล่นในสวนแล้วเราก็เดินคุยกันว่าตรงไหนปรับตั้งค่าอะไรยังไงมันคืออะไรยังไงบ้าง speed shutter คืออะไรค่า f คืออะไร ISO มีผลยังไงกับภาพ ตรงนี้ก็ไปเดินคุยกันนะครับ ก็กะไว้ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงต่อ 1 รอบ นะสำหรับวันธรรมดา ถ้าใครสะดวกหรือสนใจ นะครับก็ทักมาได้ที่หลังไมค์ทางกล่องข้อความ หรือว่ารายละเอียดติดต่อด้านล่างที่ผมจะทิ้งไว้ให้ แล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน
ก็วันนี้ก็คงประมาณนี้ครับสำหรับการถ่ายภาพยังไงให้คมชัดที่สุด นะด้วย 3 หัวข้อนะปรับที่ตัวเราตั้งค่ากล้องแล้วก็ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ ลองดูครับใครมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรก็ทักทายคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้อันนี้ยินดีมากๆเลยแล้วก็ยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับปั๊บด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย